รัด
จากแม่รัดมอบให้สะทอง
ได้กระเป๋างามอีกแล้ว
แม่แม่เดืองเป็นคนถือมา
อืมแม่รัดบ่
แม่รัด
อ๋อขอบคุณขอบคุณทั้งแม่รัดหลายๆเด้อเนาะ สิหนีบฮอดหัวหลานไม่ได้ดีใจ
คุณละผู้ลูกก็ได้ดีใจ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยเด้อจ้ากันลูกจ้ากัน จ้า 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 จ้าแน่ มือพ่อน อ่ะ บ่มักกินข้าว ใหญ่ไว้แล้ว บ่กินข้าว จ้าป้าลุงแม่ งามๆลูก หืม น่าหาตู้บ่ เอาปุ่มแกงบ่ตู้เอาให้ปุ่มแกง ข่าวเลยป้าลุงเลย อืม อ่ะ เอามา มาพี่น้องเลยเนาะ มึงใส่ชุดงามแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันสิแตกเพื่อนเอออยากได้ยังอยากได้ยังนะ เอามาเลยค่ะเอ้ย ไม่ดีแล้วมาเลย เมื่อวานนี้หายกระท้องอันหนึ่งเนี่ย อ่ะคิวจ้าก่อนดูจ้าก่อนดูจ้าก่อน ดูจ้าก่อนไปหน้าแล้วมื้อนี้ปลาลุงเอ้ยมื้อนี้ อยู่เพื่อนเด้อมื้อนี้เด้อ ไปหน้าเด้อมื้อนี้เด้อจ้ะ สิไปปลูกหมึกแตง นั่นมีตู้พี่น้องเลยเนาะ มีตู้เกี่ยวเขาแล้วมีตู้ว่า มาปลูกหมึกแตงเด้อว่ะ ไปปลูกหมึกแตงนะมื้อนี้ วาสนาสิบ่ได้ซื้อหมึกแตงกินละปีนี้ เงี้ย อันนี้ไปไปยิ้มไปไปยิ้มไปไปม่วนบ่ม่วนบ่ไปหมู่บ้านบอกว่าลุงแน่ม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วนบ่เออม่วนจ้ะ ขากบ่ไปอำพ่อบุญไปบ่มื้อนี้ บ่ไหวเมื่อยแฮง ไม่จ่อยเมารถ ลูกก็บ่เมาพี่น้องไอ้ลูก เต้นเลาะเต้นลัง เต้นละเต้นลังเต้นละเต้นลังเด้อ จ้า อ้าปาก จัดขอบใบหน้าให้ตรง อันนี้อะปะอะปะ ไว้ไว้เงียบเงียบเงียบนะเงียบเงียบเงียบหวานหวาน เงียบหวานหวาน เงียบหวานหวาน ไปว่ามันนี่ไปน้ำพอว่ามันนี่ อุ้ยเราหายไปแล้วมัน เราหายไปแล้ว อยากอะไรกระเป๋างามมือบ่ มีเงินบ่มีเงินบ่นี่มีบ่เงินนี่ ฮะ มีเงินบ่ ขนมเด้อเด้อ ต้นมะวาวน้ำเด้อ เราดีใจเด้อ ไปซื้อในบักแตงห่านเวียดหน่อยเลยให้พอพาขึ้นไปซื้อแล้วก็ไปหน้าเลย ซื้อในบักแตงในปลูกน้ำในตู้เด้อของอีหลาปลูกตั้งห่างเลยเป็นหมากบ่วาสนาปลูกแตงนี่วะสิเป็นหมากอยู่บ่ป้าลูกเอ้ยอันนี้สิเป็นหมากบ่อันนี้บ่เป็นช่องจุ๊บอันนี้จักออกมาเนี่ยจักบ่ พ่อบุญสิไปเลยพ่อบุญสิไปปะเลยเอ้าพ่อบุญคือเลยสิเสืองามแท้ สีลำบึดเลย
เสือมาจากอเมริกาเสือมาจากอเมริกาด้วยนี่
ว้าย
เฮีย อยากจะหมูจ้ะ เนาะว่า
เวลาได้ใส่อะดิ
ว่าได้ใส่จ้ะ
ใช่
ไปได้ไปได้ไปอยู่บ่นะ
ไปนะตัวสิไปได้
ไปสิ
ไปไหน
ถ้าจะโทรมาอยู่น่ะ
นะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ อืม เอาละเอาละ แม่ แม่ จะอะไรนะจะอะไรนะจะอะไรนะ จะเพิ่งไปใช่ไหม เยี่ยมกันเยี่ยมกันเยี่ยมกันงานอืม
อ่า
อืม
ไปไหน
เอาหน้า
ฮะ
เอาเรียก
ไปไหน
ห่อห่อมา
เออ ใช่ทอง ทองเอ้ย
ไปหน้าป้าเองเหรอ
นับบ่
ไปแล้วไปแล้วไปนั่งบ้านได้ไง
อืม บายดีพี่น้อง จุ๊บด้วยนี่จุ๊บด้วยนี่
ไปประตู
จุ๊บด้วยนี่ ให้นี่ บ่เบิ้ง เบิ้ง
อืมอย่านุ่มนั่งแล้วจ้ะ
มา เอามามา เอามา
ขวดเดียวพ่อเนาะ
ปวดเรือพอ
เอามาเอามา
เมื่อขวดนั่นก็มา
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ไปได้เลย ชื่อเหรอ
อืม
เจ๋งอ่ะ
แล้วว่าตื่นจะ
ไป ไปของเงินน้ำพอบุญไหม ซื้อน้ำแตงไป ทำไมกินน้ำได้เหรอ ไป หอเงินน้ำหอเงินน้ำพอบุญมาใส่กระเป๋าหน่อยไหม ซื้อน้ำแตงไป ไป เฮ้ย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  ตะไหนน่ะตะไหนน่ะตะไหนน่ะดื้อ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 ติ้ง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  เฮงงามๆปากเฮงงามๆเฮงงามๆ
ไปใช่ปะ
จะไปเที่ยวค่ะ จะไปเที่ยวป้าเจ้าอีกแล้วค่ะ เที่ยวแล้วมันนี่ค่ะอืม หนูจะไปเที่ยวนะวันนี้ค่ะบอกไอ้ทองเนาะอืม หนูจะไปเที่ยวนะวันนี้ค่ะ
เที่ยวชวนนะจ๊ะพ่อชวนนะ ชวนนะ
<laughs> สิไปปลูกหมักแตงเปล่าโย ไปซื้อหมักแตงกินนะเฮ้ยปีนี้นะเฮ้ย ไปปลูกหมักแตงไปตู้โถ้ยไปปลูกหมักแตงนะ
เฮ้ยไปหน้าบ้านนะ เอาอุตส่าห์อยู่เล่นน้ำบ่
บ่เหรอไม่ได้เฮาอยู่เจ้าบ่อยู่จ้ะ
อืมเอาอุตส่าห์อยู่เล่นน้ำนี่
เฮาก็ไปปะเจ้าคือกันได้เฮาก็สิดอก
สบายดีโอ้ยหลาน
อ่ะ
มา
นี่กระเป๋างามนี่
เอาอุตส่าห์อยู่เล่นน้ำมานี่ใช้งานนะลูก
มอบให้อาทองไหมกระเป๋างามนะ
บูบูนี่ อันนี้ว่าไปว่านี่นะลูก
เลยค่ะ
โอ้ย อาอุตส่าห์อยู่เล่นน้ำผัดไปป้าอาย
อ้าคือกันแท้บัดนี้ เนาะสีเดียวกันนะ
อันนี้
คนละลาย อ้าว
ของข่อยบ่
ของเจ้าละ
ว่า ก็สิได้กระเป๋างามแท้
ของแท้แน่นอน
ว้าว
เป๋าโคตรเลย
อืม
งามเจ้า
เออ
ขอมาไปขอมาไป
งามบ่ลูก งามบ่อาทองน่ะ
จากแม่แม่รัด
แม่รัด
จากแม่รัดมอบให้สะทอง
ได้กระเป๋างามอีกแล้ว
แม่แม่เดืองเป็นคนถือมา
อืมแม่รัดบ่
แม่รัด
อ๋อขอบคุณขอบคุณทั้งแม่รัดหลายๆเด้อเนาะ สนีบฮอดหัวหลานไม่ได้ดีใจ
ผู้ละผู้ลูกก็ได้ดีใจผม
ขอบคุณขอบคุณทางแม่รัดบอลบอก
เลยแม่รัด
อ่ะคุณจ้าแม่คุณจ้าแม่รัดเนาะขอบคุณขอบคุณแม่รัดหลายๆเด้อเนาะที่ซื้อกระเป๋าให้ลูกก็ขอขอบคุณขอบคุณขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้แม่ร่ำแม่รวยตลอดไปไปใส่มาใส่ก็ขอให้สุขอันเดินทางปลอดภัยเนาะ
อาจ้าอ่ะ อ้า แม่แม่รัดก็แม่เรื่องเลย
แม่รักแม่รัดแม่เรื่องเนาะก็ขอบคุณขอบคุณเบิดสองคนเนาะ
เลย เลย
แล้วก็ผู้เอามาให้ก็ขอบคุณขอบคุณขอให้แม่เดินทางปลอดภัยขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะ กะแม่รัดก็คือกันขอให้รวยๆตลอดปีตลอดชาติ
เลย
สวยๆตลอดปีตลอดวันเอ้ยสาธุ
ทู
สาธุ
เด้อลูกทูเด้อ
สาธุก็ลูกเห็นอาเฮ็ดได้อะถ้าจ้าเดี๋ยวโอ้
จ้า
ขอให้แม่ สวยๆตลอดวันตลอดคืนร่ำๆรวยๆเด้
จ้า
อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะทุจ้าก่อน
โดย
จ้าก่อนลูก
ไปจอยไปจอยก็ขอบุญขอบคุณแม่ตู้หลายๆเด้อเนาะแม่ตู้แม่ตู้เรื่องเนาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆแม่เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสิได้มาเยี่ยม
ไม่ไม่เฮ็ดตัวน่ะ เฮ็ดลูก
ลูกอีกเด้อเนาะ
อ่ะคือจ้าก่อนลูกุ
สาธ จ้ะ
สาธุเด้อ
ธุ
เฮ็ดตำแท้มือน่ะลูกอ่ะ
เมืองมากับเมืองบ่ของแม่จอยบ่ แม่จอย
ถูเอาโอ้ยหลาน
ห้องแม่จอย
อ้ายอ่ะได้กระเป๋างามนี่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 งามบ่วะงามบ่ ว้าว ว้าว
จำตะกี้ว่าเป็นของอาทอง
โอ้ยเป็นทองอาทองก็คือแล้วแหละนี่จ้ะ
เอ็มเค
โอ้
เนาะเฮ้ยตัวนี้เนาะ ตัวนี้โค้ดตัวนี้เนาะ
แม่อันนี้ เอ็ม เค โอ้คักเลยสีนี่ก็งามเด้ ว้าวมีเงินพร้อม
ของของเจ้าเมืองเลย
ยังแล้ว อืม
จกไปวะจกไหมจกเอาจกเอาใส่น้ำอาด้วยค่ะนี่ยังอ่ะคอนทุงคอนทุง
โอ้
คักบ่
คักคักอันนี้ก็คัก
คักบ่
งามงาม มีใส่ยาวบ่
บ่อยู่ใส่
เออ คักคักคักอันนี้ก็ได้
เราเห็นข่อยอัน
นี่ลูก
พายกระเป๋าแหลน <laughs> ใส่ของลูกลายๆแล้วเราเลยเอาใบใหญ่ให้
เออเออ โอ้คักได้จอย
คักบ่
โอ้
มาเลยมาอยู่ลูกมา
คักแต่
อืม
มันสิแม่นได้อ้วน
กระเป๋าเดินทางนะเฮ้ยอืม เดินทางนี่ เอ็ม เค จำกันก็คงข่อยตัวนะ
บ่
อืม
ราคาบ่
ราคาเดียว
อืมแม่นค่ะเนาะ
อืม เอ็ม เค ที่กัน
อ๋อดูข่อยเอาเก็บโทรศัพท์มาใส่ถึงมาได้
ว้าว
ยืนบังพึ่งบึ้งอยู่แล้วไงในตู้เมืองนะ
โอ้ถึกใจ ถึกใจแห้ง
แต่ข่อยก็ยังยังยังบ่ได้แบบว่าบ่เคยบ่เคยเห็นเพิ่นในแม่นั่น
ใจ งามแล้วงามแล้ว งามแล้ว
แม่รัดนะ
ข่อยก็บ่เคยคือกันนะ
เดี๋ยวสิอันขอเมืองนำในตู้เรื่องก่อน
อืม
งามโอ้งามงามเนาะ
เฮ้ยใช้ใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
งาม
ยังนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเบิ่งนี่มียังนี่เบิ่ง
ตัวนี้ก็งามแต่ว่าตัวนี้สิ
เบิ่งเบิ่งนี่พอเบิ่งก่อน
ดีกว่าเนาะ
อันนี้
เพิ่นสิมีลูกโซ่เด้
พอเบิ่งก่อนนี่มียัง
อันนี้ก็ยัง
มีเงินบ่นี่
แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันกับนี่จ้ะ
เงินเบิ่งนี่พอเอาเงินใช้ให้
โอ้นี่ก็จุกอยู่ได้นี่กันเนาะ
ใส่ลายเด้อ
เดี๋ยวพาหลักเอาไปซื้อข้าว
อืม
ยี่ห้อเดียวกับนี่จ้ะ
ใส่ลายนะ
เอาบัตรอ่ะ
บ่ได้เอาจักใบนะ
บ่คนละยี่ห้อ
เอาบัตรอ่ะ
อันนี้ เอ็ม เค
นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้
นี่บ้ามาขอใส่น้ำมานี่บ้ากระเป๋าหน่อยนะ
อืม เอา
ขวัญถุง
เอาบัตรนี่เอา
ขอนถุง
แต่มาแล้ว
ขวัญถุง
บัง
นี่ตัวนี้
ลูกคอยวางนะ
ขวัญถุงอ่ะ
เอาบัตรเอา
ยังนะ
เราไปคอคอคอ
ให้ผ้าบ่น่ะ
ให้อันนี้ว่า
คุณเอาไปเอาน้ำพอบุญไป
นึกว่าให้ผ้านะ
เอาลูกมา
อยากได้มันบ่มีเงินลูกในนี่นะบ่มีเงินแม่ท่านจะใส่
เอาไป เอาถุงน้อยเหรอไว้
แม่ท่านจะใส่
มี คิว อาร์ code ด้วยนะ
ไปเที่ยวคุณแรกจังสิพายพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
โมแม่นยังพี่น้องเลยที่ที่อันบ่ได้พายนะ สิลายแบบว่าย่านเพิ่นเก้าอย่างสินะ
เสียดาย โอ้ข่อยก็เสียดายคือกันได้เนี่ย
ย่านย่านเก้าอย่างสินะ
มาเลย
ตัวนี้ตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม จำจำกัน
ตัวนี้ค่ะ
จำกันแต่คนละทรง
จะไม่รัด
ผู้ให้กันนี่ผู้ให้กันไหนกันพอเนาะ
พายเด้อยันตายป้ามันเด้อ
ถึงคุณ
บอกบอกเจ้าของก็เนาะ
ยันตายป้ามันเด้อ
บอกเจ้าของ บอกเจ้าของกว่าเขารถมาใบใดเขาพ่ายใบนั้น
โอ้ยจ้าลูกจ้าลูกจ้าจ้าตู้ลูกจ้าตู้ลูกเอากระเป๋างามให้นี่จ้าตู้ลูก
เนาะ
จ้า จ้าตู้เด้อ
มักมัก
ไม่หักว่าจอยก็เคยให้พี่น้องไว้สองใบเนาะ ใบน้อย สีชมพูกับสีแดงเนาะให้ก็ยังยังไม่ได้พายอยู่พี่น้อง
ว่า
ยังมันเก่า
ว่าว่าจะเอาเงินให้
ยังมันเก่า
ของของวาดว่าตัวนี้
เออของบ้านนะ
เบิ่ง
พระเจ้าแถมไม่ซ้อน
คักเด้นี่ของวาดนี่
เปลี่ยนกันได้ใช่เหรอมามาเปลี่ยนเนี่ยเอาก็มาดิวะอามาคัก
คักคักคักงามเบิด เอา จ้าได้ไหม หลานจ้าไอ้จังนี่ใส่ส่งอ่า
ถูกของนานกันไล่เองนะไปว่านนี่
ไปนี่บูบูนึงนี่เอ้ยกระเป๋างามนะลูกกระเป๋างามให้อาเบิ่งแน่
อืม
จ้า
จ้าจ้าเรื่อยเอ้ย
โอ้ยจ้าเรื่อยแล้วนี่บ่
เอ้ย จ้าเรื่อยได้มันนี่ได้
ฮะ เห็นอานบมือกับนบน้ำ
เสียงรถไฟพอ
ไปป้าอาบ่
เออ
ฮะ
อ่าอ่าอ่าไปได้ได้มือนี่ คือไอทิศเอารถไปละ
บ่มีรถไป
ไปแล้วลุงบุญเด้ ไอที่เอากุญแจออกไปด้วยบ่
ลุงบุญไปชงเออไปเลยเปล่า บอเอาไปไว้เพื่อนน้องบิว
อืม เจ้าก็ไป
ลุงบุญไปชงเจ้าเนาะเออคอยไปลงเพื่อนน้องบิว มันบ่มีพายุเลยมื้อนี้
หรือว่าสิย่างไว้บ่
ว้าวเนาะ
อ้าวนั่งถ่าเลยนั่งถ่าเอาเด้อเอา
ไปไปได้สิไปเก็บอันอยู่ข้างทางไปเนาะ
เอานี่ไปไว้ก่อน
โอ้คักเลย
พักบ่
คัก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 
มาเลย
อันนี้ก็สไตล์ข่อยคือกัน
ไปมาลูกไป
ข่อยมักข่อยกระเป๋าส้มมาสินะข่อยมัก
สีก็โอเคอะแบบบ่ได้แดงแจ๊ดแดงเลือดเลือดหมูเนาะ
ถ้าอันนี้ก็ก็มักถ้าเป็นสีเขียวนี่ร้อย
คักได้จอย
คักบ่
อืม
ครั้งแรกนะเราจกออกมาแล้ว ของตะทองแล้วเราอันแล้วเราว่าสีแดงของลูกเราวะ
อืม คักคัก
ของตะทองอยู่ไหน
เพิ่น
มันคือ
เพิ่นคิดว่ามีลูกน้อยแบบว่าพ่อได้ใส่เสื้อผ้าลูกจักชุดจักใดนะเวลาพายเนาะ
แม่ เออแม่สิเอาไปไหว้แล้วแม่สิเอาไปไหว้เลยเอาพายพายด้วยเอาพายบ้างเอา
เอามานะว่ะโอ้ ยหลานนี่
โอ้ขอบคุณตู้หลายๆเด้อตู้เด้
ดีใจดีใจเด้
อจ้ะ
อ
ไปเด้อไปเด้อ
ขอบคุณเบิร์ดสองตู้เด้
มาพอสิไปป้าแล้วเนี่ยลูกยังเอาข้องคออยู่
อ ของพ่อกูกลัวกูกู
ไปเด้อ
โอ้ยยังคือ
ล่มไหมลูก ไปเด้อ
เอ้ยงาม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 อันนี้
มาไปไป
งามงามเบิ่ง นี่นี่หันหันหันให้ตู้เบิ่งหันให้ตู้เบิ่งงามงามงามว่ะ
งามเลยงามงาม
เอ้ย ให้อาบ่ ให้อาบ่ ให้อาบ่
นี่ใบนี่เขาพายไปนะ
ให้เออนี่สิอันนี้ให้อาบ่ ให้อาบ่นี่ เออตัวนี้ของแม่จ้อยนี่ ให้ใบนี้ ให้ใบนี้แม่จ้อย บ่แม่นใบนี้บ่สรุปให้ใบนี้ว่ะ ใบนี้ให้ไม่วัดให้อาวัด บ่ให้เพิ่นว่าใบนี้
นี่ของลูกนี่ของลูกนี่
พูดของจ้ะ
อืมมาไหม
อย่าอย่าเฮ็ดมันจะเป็นร้อยของแม่นะ
เอ
มืดตึ๊บ
อมืดตื้อพายโอ้
ไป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 
ตำดังอ่ะ
เตรียมตัวแล้วพี่น้องเลยมืดแล้วปะ
อ๋อ
ลูกก็ได้
ไปลูกไป เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไข่ลูกไข่ร่นอยู่นี่เจ็บอีพ่อ
มียัง
มันหล่นเน่าแล้วนี่
มียังเราใครใช่
ไข่ นี่ไงจนเน่าขอโดนหาไข่ลูกข่อย
เออ บ่หนีบมือเลยลูก
เตือนเตือนเตือน
มันไปหน้าละถิ่มรถ
เตือนเลย
ถิ่มรถถิ่มรถ ถิ่มบ้านนี่มันมากินมันผู้ มานะ มาไหนเอ้ย
ไปหน้าให้พอบูเลิศมือไปแบ่งนี่นะ ปุ่มแตงพอบู
ไปใช่ลูกนะ
บริซื้อและเจ้ามือ
เฮ้ยอ๊บอัดบ่บ่ไปบ่อัดนะ บ่ไปบ่
ก็ได้
เออ ไปเด้อ
พาไปซื้อแหนมแตงห้านเบียดก่อนเนอะ
สิหันเบียดใช่ไหม
เบียดหน่อย ข้าวแห้งบ่ตอนนี้นะ
ไป เฮ้ย
ไปลูกไปไปไปขึ้นรถข้างหน้าผู้ไป แค่เจ๊ก็บ่ได้เอาอ่ะ
เออ
ดีใจว่ะดีใจว่ะ เอ้ยดีใจดิดิอันนี้ เฮ้ยเขาให้ไปตากแดดกันยังดีใจ คุดกระปูแล้วมันนี่วะ พอละ ฮะ ฮะ
ฮะเสื้อผ้าที่นี่ละ
ให้
นี่เดียวกันจ้ะ
ให้นะ ให้นะ ไปด
เบิ่งในกระเป๋าใหญ่กันเนาะ
ี เป่ากันบ่ อืม
ของพ่อตัวนั้นมันจะมันร้อน
เอารถรถรถลักเอารถลักเอารถ
ร้อนรถง่าย
ห้องอาขึ้นแล้ว
เออมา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  มามามาห้องอาวะ เงินพอบุญจงจากเกะนี่ <laughs> เอาใส่กระเป๋าให้ลูกลักใส่กระเป๋านะ
อืมใส่กระเป๋าหน่อยจ้ะ
ใส่กระเป๋าหน่อย
โอ้ยไม่ใช่หรอก
เพิ่นบ่ได้เห็นดอก
เอาเห็นเลยนะเอาจะนอนได้สิบ้าง
บ่
เราบ่ได้เห็นไหน
แล้วสิเห็นเสียงแดง
มันตกอยู่นี่ โอเค เห็นเห็นแล้วเนาะเอาไปละเอาเก็บอ่ะ
ไพ่พอนั่นนะพ่อ
เอาเก็บอ่ะนะลูกเด็กทุกคน
พ่อ พูดพร้อมพร้อม
เออมันมันถึงเรื่องไหนเนี่ย
นาไปนาพี่น้องเอ
เออ้
ย
นึกว่า
ไปหน้า
ไปนาเด้อวาสนาเอ้ยหมื้อนี้บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ไปหน้าป้าอา
ไม่ตู้แล้วว่าเราขุดนานภาคท่าแล้วแล้ววะ
ลงไม่แล้ว
ให้ร้านเราไปอันปลูกหมักแตงแล้ววะ จะคุมสักไรอันสิเป็นหมากบ่แล้ววะ
บ่ลูกเป็นหมากเอ็นเต้นคือเตี้ยนี่จ้ะ ป้อมเต้นเต้นอย่างนี้ว่าลูก
เป็นแน่กันหดน้ำมันหดน้ำมันก็บ่เป็นนะ เนาะ
เอาแล้วว่าพากกอันชักคู่ฮะนะ
เอาเลย
เออไปหาไม่ตู้ปลูก กกมันแก้ว ต้นสักคู่
เหี่ยวเว้ยหลานจุกแพงเลย เหล่เอ้ย บานด้วย ใช่ใช่หันหน้ามาหาดู ยิ้มเป็นนะ
<laughs>
ไปเห็นรถยังบ่ทันได้ลงเห็นยางขึ้นด้วยวะ
เอ๊ะไง
ศาสตร์ว่าติ
อืม
ไปเมื่อวานนี่ได้รถซิ่งนะ
อ่ะ
ยังบ่ทันได้อีหยังว่าเขายังเคาะอันไพ่นั่นคนในห้างนี้
<laughs> โดน อ่ะ
เจ้ายังบ่ได้ย่านหยังเนาะว่าเรือ บดินของเด่นเนาะ เพิ่นเมื่อยจ้ะเมืองเฮ้ย
อืม
ย่าเองบาดนี้ ป้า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 แล่นออกมาพอตัดผมอยู่หันดังนะ
จอเจ้าของ ป้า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 ดิ
แม่ว่า
ไปไล่เป็ดเลยพาบอกมันนี่วะ
เมื่อยดินนะบ่วะย่างง่อย
ไปไล่เป็ดเลยพาอยู่เฮือนอยู่หน้าบ่
ง่อยออกมาบาดนี้ป้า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 เข้าบาดนี้
ตามเฮือนใครแต่เช้าพวกนั้นมัน เมื่อคืนนี่ก็นอนมาและกะ มันบ่อยากเข้าอยากหยังแล้วก็ มาหน่อยจับไงพา
เป็นเบื่อซาบูเลยว่าจะ
อือ แม่นแบบว่าเฮาเบื่อแบบว่าเฮาเอาเฮ็ดลงเฮ็ดน่ะบ่สุกแต่ว่าหมูสุกนะจอยเฮาแหละไป
เฮ็ดมันบ่
อืม
กินหมู
สุกอยู่แล้ว
เออไปกินหมูแล้วบัดนี้แหละยัน
ช้ำช้ำเบื่อบัดหน้านะ
กันนะเบื่อตัวนั้น
หังใหม่น้ำกันนะมีอยู่เด้อหังใหม่แก่เมาเด้อ
อืม แบบ ปกติเนาะกันกินอีกแบบว่าตอนเช้าเดี๋ยวมันสิย่อยแม่นบ่อันนี้มันแบบบ่ย่อยแล้วมันเฮ็ดแบบมันออกออกทางเก่าหั่นนะว่าไง
ไปย่านตัวตน
ตัวตัวเบ้าให้กันฟังมาตื่นมื้อเช้ามาเด้ก็
เออ
กันก็เด้อ
ออกทางเก่าบัดนี้เลย
แม่ตู้แล้วเอาหังใหม่อันแก่เมาเมาเฮ็ดเมาหยังอะนะ
สองมื้อยังอ้วกอยู่
จะไปชื่อนางเต็งมาเลย
เออ
โอ้
ไป
ฮะ
เบียดท่านเบียดเนาะ
หันแบบน้อย
ท่านเดี๋ยวนี้มันไม่
สองมือยังอ้วกแตกอ้วกแตนอยู่
คือยังล่ะ
เกี่ยวชาวยุงไปชื่อหมอลำเชียงมาฟัง
เออคักแล้ว
โอ้ เกี่ยวเขายง
อืม
หมอลำเสียงกับม้วนแหละเนาะ สุดน้ำหันแล้ว
ยังจังอยู่ นอนอยู่ว่า
<laughs>
หูแล้วมันต้องเกี่ยวกับอยู่
โอเคฉันเอาพี่น้องไปประจอยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะ
อ้า ขึ้นรถง่วงนอนคุณหลาน
ลูกข่อยก็หาวนอนนะผม
เอ้ย
คุณหลายๆเด้
ชื่อนี่เนี่ยไป
อป้าลุง
ตื่นแต่เช้า
ชื่อไก่
เอ้ยเขามารับชมไปแล้วสบาย
หรือวะสบายดี เลย
ฮะ
ดี มีบ่น้ำ
อยู่นี่ดิ